นายร้อยตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอุณากรรณอนันตนรชัย เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 17 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และเป็นพระองค์ที่หนึ่งที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเปี่ยม ธิดาหลวงอาสาสำแดง กับคุณท้าวสุจริตธำรง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระนามอุณากรรณ เนื่องมาจากเมื่อเจ้าจอมมารดาเปี่ยมเข้ามาอยู่ในวัง ได้เล่นละครเรื่องอิเหนา เป็นตัวอุณากรรณ หรือตัวนางบุษบาปลอมตัวเป็นชาย พระองค์เจ้าอุณากรรณอนันตนรชัย มีพระโสธรภราดาภคินี ร่วมห้าพระองค์ ได้แก่ 1 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเทวัญอุไทยวงศ์ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ต้นราชสกุลเทวกุล 2 พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ หรือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี 3 พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา หรือสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า 4 พระองค์เจ้าเสาวภาผ่องศรี หรือสมเด็จพระศรีพัชรินทรบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และ